การจัดแสดงแฟชั่นเสื้อผ้าภายใต้คอลเลกชันจากแดนไกลของวิชิรวิทย์อัครสันติสุข เป็นการสะท้อนแนวคิดและมุมมองบนเรื่องราวระหว่างการพบปะกันของวัฒนธรรมที่แตกต่าง ส่งผลให้กระบวนการคัดเลือกนายแบบและนางแบบที่จะมาสวมใส่เสื้อผ้าในคอลเลกชันนี้ของเขาต้องมีความหลากหลายทางด้านของเชื้อชาติเพิ่มเติมเข้ามาด้วย
เราอยากได้พลังของคนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสแสดงผลงาน หรือมีอะไรที่ค่อนข้างสดใหม่นั่นคือหัวใจหลักของคอลเลกชันนี้ครับผม
การใช้ผู้แสดงแบบเป็นชาวต่างชาติเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของนักออกแบบที่จะนำผ้าไทยออกไปสู่สายตาของคนทั้งโลก
เราต้องเปิดใจกว้างครับ ไม่ว่าจะไทยหรือสากลก็สามารถใส่ผ้าไทยกันได้นะครับ เพื่อที่จะสนับสนุนให้ผ้าไทยเนี่ยได้ไปสู่ระดับสากลครับ ก็คือต้องให้เห็นความหลากหลายในการใช้ผ้าไทยครับผม